สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็มานำเสนออีกนะครับ อพอดีมีสมาชิกที่เขาใหม่หลายคนนะครับเพิ่นก็อยากเรียนพิณทักเข้ามานะครับ สิมานำเสนอการฝึกพิณเบื้องต้นนะครับ ครับเริ่มหัดเรียนเบื้องต้นเลยนะครับ อะไรคือการตั้งสายนะครับ อันนี้สำหรับผู้ที่หัดใหม่เลยนะครับผู้อาจารย์ผู้ใดที่เพิ่นชำนาญแล้วก็ผ่านไปก่อนนะครับคลิปนี้ การตั้งสายครับ เสียงที่ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ตั้งสายนะครับสายหนึ่งตั้งไปเลยก็ได้ครับ เอามาจับสองที่ห้านะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ดีลงไปนี่เป็นเสียงเดียวกันครับสายสามหนึ่งสองสามสี่นะครับดีลงไป เป็นเสียงเดียวกัน แต่ว่าถ้ามือใหม่นี่สิฟังบ่รู้เรื่องนะครับฟังท่านเนี่ยออกนะครับอันเสียงเดียวกันยังไงเสียงสายหนึ่งเท่าใดนะครับ เราก็ใส่ tuner นะครับ อ่าสมมติว่ามี tuner นะครับ ผมจะตั้งให้เบิ่งนะครับ สายหนึ่งนี่เป็น E นะครับ สายสองนะครับ เป็น A นะครับ สายสามเป็น E นะครับอ่าสมมุติการตั้งนะครับ ว่ามันได้ได้นะครับ แล้วก็หมุนนะครับหมุนลูกบิดขึ้นมานะครับนี่ประมาณนี้ ดีดไปน้ำหมุนไปน้ำนะครับ การใส่ tuner นะครับลักษณะการใส่ tuner ตั้งเสียงครับ ค่อยๆครับดีดดีดน่วงๆนะครับที่เข่า เป็น E แล้วนะครับ อ่าสมมติสายสองนำ อ่าอักษรก็สิ A B C D E F G แล้วก็วนมา E นะครับแล้วก็มีเครื่องเสียงพร้อม ครับไล่ขึ้นมาครับ นะครับอ่าสายสามครับสมมติสายสาม ครับถ้า ถ้าข้อพิณดีๆหรือ tuner ดีๆสิก็ข้อดีดเส้นเดียวก็ได้นะครับ นะครับประมาณนี้ ถ้าบางก็มี บางท่านนะครับ ตั้งจนสายขาดเพราะ tuner ตั้งบ่เข้านะครับ ครับประมาณนี้นะครับการตั้งสายครับการใช้ tuner นะครับ ต่อไปการ การวางมือการวางนิ้วนะครับ ที่อยู่ตัวพิณนะครับ ผมสิวางประมาณนี้นะครับอันนี้ ไอเทคนิคของผมนะครับ ผู้อื่นเพิ่นก็สิมีเทคนิคต่างออกไปนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับก็คือกันใช้นิ้วก้อยนะครับ ตั้งไว้กับตัวพิณนะครับหักคนมือกันนิดนึงนะครับ เบิ่งเบิ่งนะครับ นี่ครับตั้งแล้วก็หดเข้าไปครับหาข้อมือกันนิดนึงนะครับเอียงปิ๊กนะครับการดีด หัดจังซี่นะครับดีดขึ้นดีดลง ผมจะดีดเอียงปิ๊กได้แล้วเขาก็สิดีด ประมาณนี้นะครับผมนับหนึ่งถึงห้านะครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าชำนาญครับเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้านับแล้วดีดตามคำบอกของให้ได้ เริ่มอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าครับเริ่มเพิ่มอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าครับหันยังเป็นตึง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 โยเสียให้ได้นะครับ หันเป็นตึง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 หนึ่งสองสามสี่ห้านี่ให้ได้นะครับ แต่ว่าก็เป็นการฝึกของมือนะครับไอ้มือมีแห้งนะครับการปิกลงหนาลงลึกโปดมันก็บ่มันมันก็เกาะกอบ่ไปนะครับเอาไปปลายปิกเอียงปิกนำ หันจังซี่สิติดยากนะครับสิไปยากแต่ว่าผู้เก่งแล้วมันก็สิได้นะครับจังผมก็ได้ เราต้องเอียงปิกนิดนึงนะครับ อ่าแล้วได้ยังเสียงค่อยมาใส่โน้ตนะครับแต่ว่าหลักสำคัญคือ ก็ปิกให้ได้ประมาณนี้เลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ เราก็เพิ่มเร็วขึ้น หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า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 หนึ่งครับ เรามาใส่โน้ตที่เป็น ครับ เห็นไหมครับ หนึ่งสามสี่ห้า หนึ่งสามสี่ห้า อ่าเราต้องใส่ปีกให้คล่องก่อนนะครับค่อยไปหลักการอื่นนะครับ ครับผมมือใหม่ฝากไปฝึกกันครับ